ขวากน้ำนั้นเป็นเพียงเครื่องทดสอบ อย่าไปยอมแพ้ แค่ขอให้เธออดทนไว้ ความฝัน ต้องไม่ปล่อยให้มันเลือนหายไป ไม่มีอะไรที่ไกลเกินฝัน จงมั่นใจ อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อยากให้ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไรหาตัวเองให้เจอ แบบไหนนะที่เธอต้องการ
ธรรมชาติเทคโนโลยีเก้าล้านช่วยขจัดและปกป้องการกลับมาของรังแค ใหม่ เฮอร์บัลฟิวชั่น บลูที่เคยใช้อยู่ช่วยแก้ปัญหาผิวคล้ำและหนังไก่ที่
ชิงโชคสุดยอดปุ๋ยสุดยอดชอบปีสาม
น้องมีประวัติมานะคะ พี่ไม่รับน้องเข้าทำงานนะคะเพราะน้องมีประวัติ ที่นี่ไม่รับคนที่มีประวัติ
กลายเป็นจริง อุปสรรคนานาไม่ช้าก็พ้นไปถ้าหัวใจเธอแกร่ง เข้มแข็งพร้อมรับมือทุกอย่างตั้งสติให้ดีเข้าไว้ อย่าแพ้อะไรง่ายได้ไปสักก่อนอย่าให้ใครมองว่าเราไม่เอาไหน อยากให้เขายอมรับอยากให้เขาสนใจพิสูจน์ด้วยตัวของเธอ อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อย่าแพ้อะไรง่ายได้ไปสักก่อน อย่าให้ใครมองว่าเราไม่เอาไหน อยากให้เขายอมรับ อยากให้เขาสนใจ พิสูจน์ด้วยตัวของเธอ อยากยืนจุดนั้นก็เข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน
ไม่สวัสดีลูก ชื่ออะไรลูก เฮ้ยเมื่อก่อนหน้านี้มีมีน้องคนหนึ่งเขาเอาเอา มาแจ้งความ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เลยอันนี้ค่ะ
ทำกระเป๋าได้มีเงินอยู่ในนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่
แปดแสนค่ะ
มีเงินอยู่ในนี้แปดแสน ชื่ออะไรลูก
วรุณีที่สมพงษ์ค่ะ
ฮะ
วรุณีที่สมพงษ์
เออ ดูแล้ว ใช่เรามีลูกใคร ลูกแฟนใช่ป่ะ ลูกพ่อเหรอ พ่อไปแล้ว เนี่ยน้องคนนี้นะเป็นคนมา เป็นคนมาแจ้งความ อาลูกของของ
นี่น้อง ไปสมัครงานที่พี่ก็ได้นะ พี่รับน้องนะ ไปกับพี่พี่พา ไปไปเลยไป
อยากยืนจุดนั้นก็เข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อยากให้ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไร หาตัวเองให้เจอ แบบไหน